สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันเช้าวันเสาร์เนาะอ้ายเนาะ
แม่นคุณแม่น
กับสองเฒ่าไกลบ้านจ้า มื้อนี้เราจะเฮ็ดเมนูหยัง
วันนี้เฮาสิแกงกะทิสายบัวปลากระป๋องเนาะ
<laughs> พี่น้องเคยกินบ่จ้า แกงกะทิสายบัวใส่ปลากระป๋องจ้า วัตถุดิบก็จะมีสายบัวเนาะอ้าย
แม่น
อันนี้แช่น้ำ
แช่มะนาว
แช่น้ำมะนาวให้บ่ให้ดำเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
จ้า แล้วก็จะปลากระป๋องจ้า กะทิ กระชาย ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงเนาะจ้า
ส่วนอันนี้เราจะมาเอามาตำน้ำพริกกะปิคุณ
จ้า แล้วก็กะปิเนาะ
แม่น
แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลปี๊บจ้า อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นอิหยังก่อน น้ำพริกกะปิเนาะก็จะมีกะปิ
แม่น
พริกหยังก่อนเนี่ย พริกขี้หนูสวน
แม่น
แล้วก็บักแข้งเนาะจ้า แล้วก็กระเทียมเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่น
จ้า เดี๋ยวไปเฮ็ดกันเลยจ้า จ้า มาเฮ็ดกันเลยจ้า เราก็จะเอาเครื่องเทศเรามาตำนะจ้า พริกแห้ง กระชาย เราใส่กระชายแค่อันเดียวเนาะอ้ายเนาะ
อย่างเดียว หอมขึ้น
แล้วก็ตามด้วยหอมแดงจ้า
แดง
ที่เราปอกเปลือกแล้วจ้า อันนี้เราบ่ตำแหลกอ้าย ตำพอหยาบๆ
เออ
จ้า ตามด้วยน้ำตาลจ้า น้ำตาลมันแข็งจ้า ก็เลยเอามาตำให้มันเละๆ จ้า ตามด้วยกะปิจ้า จ้า แล้วก็จะเอาเนื้อปลากระป๋องมาตำด้วยจ้า แบ่งตำนำ แล้วก็แบ่งใส่เป็นโตนำด้วยจ้า จ้า มาเริ่มเฮ็ดเลยจ้า ไปกระตุกใจจ้า รถไฟ จะเอาเครื่องเทศมา
ใส่มาคุณ
จ้า เอาเครื่องเทศมาคั่วใส่กับกะทิเลยจ้า กะทิ เอากะทิใส่อีก ระวังไหม้เด้อ เติมน้ำนิดนึงจ้า พอแล้ว ตามด้วยสายบัวจ้า
ปลากระป๋องใส่ที่หลังครับคุณ
แม่นจ้า
ความคุณ
พอแล้วจ้า คน
เสียงเครื่องซักผ้าด้วยครับเด้อ
เดี๋ยวให้สายบัวสุกกันด้วยจ้า จ้า แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลากระป๋องจ้า หอมหอมจ้ะพี่น้อง
สายบัวหลายหายไปเลยคุณหนุ่มบนเลยนะ
จ้า คนขึ้นมาคนอัน
คนไปเล่นนะคุณ
แม่นจ้า ตามด้วยกะทิที่เหลือเนี่ย
ใส่ไปได้ติคุณ
แม่นจ้า เพิ่มความมันอีกรอบนึงจ้ะ เอาเข้มข้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาซิมกันจ้ะ ซิมจ้ะพี่น้อง
เป็นตาฮ้อนนะคุณ
<laughs>
โอ้นัวคุณนัวปลากระป๋องนัว กะปิเนาะ
จ้ะเมื่อกี้ไอ้เพิ่นเติมน้ำปลาไปนิดนึงจ้ะพี่น้อง ใบมะกรูดด้วยอ้าย จ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตักเสิร์ฟจ้า
หอมหอมนะครับผมกินข้าวเช้าน้ำกันเด้อครับ กะทิสายบัวครับผม ใส่ปลากระป๋องปกติก็จะใส่ปลาทูเนาะคุณเนาะ
จ้า
วันนี้เขาเป็นปลากระป๋องเลย
นี่จ้า
สายบัวหายไปเลยคุณ สายบัวหลายหายยุบบ่ได้ครับ อ่ะคุณ
นี่จ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า จ้าพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันจ้า มีกับข้าวสองอย่างจ้า แกงสายบัวใส่ปลากระป๋องจ้า แล้วก็น้ำพริกกะปิ กินกับผักสดด้วยจ้าวันนี้แมงวันหลายหลายจ้าพี่น้อง
มาครับมาเลยครับ ครับ ไปเด้อกินข้าวครับผม
จ้า แซ่บบ่อ้าย
รวดเดียว
จ้า
พริกกะปิครับ
เข้ากันบ่อ้าย
เข้าแล้ว อยากเนี่ย
จ้า จนได้เปิดพัดลมจ้ะพี่น้อง แมงวันหลายคักยามมื้อเช้า อันนี้ใส่ปลากระป๋อง สีมันก็จะออกเป็นแดงๆ จักหน่อยเนาะอ้ายเนาะ จ้า
มาครับ มาของเขากัน
นี่จ้า
ต้องแมงวันหลายครับคุณเนาะ
แม่นจ้า จ้าพี่น้อง ไก่กับอ้ายจ้า ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า ฝากติดตามสองเฒ่าไกลบ้าน เป็นกำลังใจให้สองเฒ่าแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ